ถ้าโลกใบนี้ภูเขาไฟทุกลูกระเบิดพร้อมกันในวันเดียวล่ะ เสียงคำรามจากใต้ดินดังก้องไปทั่วโลก เปลวไฟพวยพุ่งขึ้นจากพื้นดิน ราวกับโลกกำลังหายใจไฟ เถ้าภูเขาไฟพุ่งขึ้นสูงจนบดบังแสงอาทิตย์ และในเวลาไม่กี่ชั่วโมง โลกทั้งใบจะเข้าสู่ยุคมืดแห่งเถ้า ตอนนี้บนโลกมีภูเขาไฟกว่า 1,300 ลูกที่ยังไม่ดับสนิท ถ้าทุกลูกระเบิดพร้อมกัน เถ้าภูเขาไฟจะถูกปล่อยขึ้นชั้นบรรยากาศหลายร้อยล้านตัน แก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์หรือ SO2 จะกระจายไปทั่วโลก รวมตัวกับไอน้ำในอากาศ กลายเป็นกรดซัลฟิวริก ก่อให้เกิดเมฆกรดที่ปิดกั้นแสงแดดไว้ทั้งหมด ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ท้องฟ้าจะมืดสนิท กลางวันจะกลายเป็นกลางคืน อุณหภูมิโลกลดลงอย่างรวดเร็ว เพราะแสงอาทิตย์ไม่สามารถทะลุผ่านเมฆเถ้าได้อีก นักวิทยาศาสตร์เรียกเหตุการณ์แบบนี้ว่า Volcanic Winter หรือฤดูหนาวภูเขาไฟ มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในประวัติศาสตร์ เช่นเมื่อปี 1815 ภูเขาไฟตัมโบราในอินโดนีเซียระเบิด เถ้า ควันปกคลุมทั่วโลกจนปีต่อมาถูกเรียกว่า ปีที่ไม่มีฤดูร้อน แต่ถ้าภูเขาไฟทุกลูกระเบิดพร้อมกัน ผลกระทบจะรุนแรงกว่านั้นหลายพันเท่า อุณหภูมิโลกอาจลดลงกว่า 10 องศา แสงแดดแทบไม่ส่องถึงพื้นโลกเป็นเดือน หรือหลายปี ทะเลจะเย็นจัด น้ำแข็งขั้วโลกจะขยายตัว และอาจเกิดยุคน้ำแข็งย่อยที่ปกคลุมโลกอีกครั้ง เมื่อแสงแดดหายไป ต้นไม้จะหยุดสังเคราะห์แสง พืชผลจะตายเกือบทั้งหมด ห่วงโซ่อาหารล่มสลาย อากาศเต็มไปด้วยเถ้าและก๊าซพิษ น้ำฝนกลายเป็นกรด และการหายใจแต่ละครั้งอาจกลายเป็นอันตราย เมืองใหญ่จะดับมืด เที่ยวบินหยุด ดาวเทียม และการสื่อสารบางส่วนล้มเหลว โลกจะกลับไปสู่ยุคก่อนเทคโนโลยี ยุคที่ไฟฟ้าเป็นของหายาก และความร้อนคือสิ่งล้ำค่า แต่ถึงอย่างนั้นมนุษย์บางส่วนอาจยังรอดด้วยการย้ายลงไปอยู่ในเมืองใต้ดิน สร้างระบบกรองอากาศ ใช้พลังงานนิวเคลียร์ หรือพลังงานใต้พิภพจากภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่น อาหารจะถูกเพาะในโดมปิด หรือในห้องแสงเทียม ปลูกพืชด้วยพลังงานไฟแทนแสงอาทิตย์ และมนุษย์อาจกลายเป็นสิ่งมีชีวิตใต้ดินในที่สุด แต่สำหรับโลกนี่อาจไม่ใช่จุดจบ มันคือการเริ่มต้นใหม่ของธรรมชาติ เถ้าภูเขาไฟที่ทำลายทุกสิ่งในตอนนี้จะกลายเป็นปุ๋ยให้โลกในอนาคต เมื่อเวลาผ่านไปหลายร้อยปี เพื่อจะงอกขึ้นใหม่จากเถ้าถ่าน และชีวิตก็จะกลับมาอีกครั้งเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในอดีตทุกครั้งที่โลกผ่านหายนะ เพราะโลกมีพลังฟื้นตัวได้เสมอ แต่คำถามคือมนุษย์จะมีเวลารอให้โลกฟื้นไหม ถ้าโลกใบนี้ภูเขาไฟทั่วโลกระเบิดพร้อมกัน มนุษย์จะต้องเลือกจะอยู่เพื่อรอดหรือรอดเพื่อเริ่มต้นใหม่ เพราะเหตุการณ์แบบนี้อาจไม่ได้มาจากธรรมชาติเพียงอย่างเดียว แต่มาจากสิ่งที่เราทำกับโลกตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการทำลายสมดุลของชั้นบรรยากาศ หรือการเร่งอุณหภูมิโลกให้ร้อนเกินกว่าที่มันควรจะเป็น สุดท้ายแล้วภูเขาไฟอาจไม่ใช่ผู้ทำลายล้างของโลก แต่มันคือกระจกสะท้อนว่า โลกแค่กำลังตอบสนองในแบบของมันต่อสิ่งที่มนุษย์ได้ทำไว้ก่อนหน้านั้น เพราะบางครั้งการระเบิดของธรรมชาติอาจเป็นวิธีเดียวที่โลกใช้เพื่อปลุกมนุษย์ให้ตื่นจากความหลงลืม